สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยวพี่ปักหมุดเพจด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี ไลฟ์สำรวจเหมือนเดิมนะคะ วันนี้โลใหม่ โคตรน่ากลัว เข้ามาสักห้าหกร้อยก่อน เดินเลย จะเดินแค่แป๊บเดียวพอนะ เพราะว่าเวลา วันนี้ไลฟ์ในเพจนะคะ คนเป็นผีเพจเมื่อคืน อีกเพจหนึ่งนะคะ ที่ใส่ใส่หัวใส่หัวข้อไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคน สี่ร้อย เดี๋ยวบีจะเดินเข้าไปสำรวจสถานที่คนเดียวนะ สถานที่นี้เป็นคฤหาสน์นะคะ ของ ของชาวต่างชาติอะแหละ ที่เขาเกิดอุบัติเหตุ เสียชีวิตยกครัว เฮ้ย เสียชีวิตยกครัวนะคะ ตกเหว รถตกเหว ตายยกครัว อันเนี้ย อันนี้มันอีกหลังหนึ่ง มันมีตรงนี้หลังหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นบ้านคนใช้ บ้านคนใช้ เดินเลยดีกว่า เสียเวลา เดี๋ยวมีไลฟ์อีกเพจหนึ่งเหี้ยนึกว่างู ไม่เดิน เดินหลังใหญ่เลยดีกว่า เฮ้ย แม่งโคตรน่ากลัว ไม่ได้เข้ามาสำรวจด้วย ดูทางไหนวะ เข้ามาแบบดิบๆเลย ฝนก็ตก หืมทำไมได้ยินเสียงผู้หญิงวะ เฮ้ย ไป เข้าเลยฝนตก เฮ้ย มีเสียงเหยียบกิ่งไม้ มีเสียงเหยียบกิ่งไม้ พี่รีบเข้าบ้านก่อนดีกว่ากลัวงูมากเลย หืมทุกคนดูทางดิ กำลังเดินแป๊บนึง ขอดูทางก่อน มีไฟฉายอันเดียว โหทุกคนดูทาง อะไรวะ กิ่งไม้ร่วงแหละ อะไรขยับอ่ะ เฮียงูปะวะ แป๊บนึง เข้าทางไหนเนี่ย จะบอกนะว่าลุยตรงนี้ เฮียถุงเท้าก็ไม่ได้ใส่ด้วยงูจะฉกกูไหมเนี่ย เฮ้ย เห็นเงาอะไรตรงไหนยังไม่เข้าบ้านเลยอย่าปั่นดิ โอ้แล้วฝนแม่งตกอ่ะมันเฉอะแฉะอ่ะ อืม ที่เห็นไฟตรงนู้นนะคือไฟถนนข้างนอกนะ แป๊บนึงเฮ้ยทุกคนบ้านหลังโคตรใหญ่เลย ใหญ่มาก คฤหาสน์เลยอ่ะ เฮ้ยกูไม่กล้าเข้าแล้ว หลังใหญ่มากหลังใหญ่มาก ขอดูทางก่อนนะแป๊บนึง เฮ้ย ขนลุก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  ประวัติที่นี่คือเสียชีวิตทั้งครอบครัวนะคะรถตกเหว เหมือนจะเป็นชาวต่างชาติไม่ทราบว่าเป็นชาวจีนหรือชาวอะไรแต่คนเห็นเขาบอกว่าเป็นชาวจีนนะ โอ้ยกี่ชั้นวะเนี่ย เฮ้ย มาคนเดียวค่ะคนเดียวคนเดียวบีสำรวจก่อน อุ้ยกี่ชั้นเนี่ย อุ้ยไฟไฟไฟ ไฟมาอะไรตอนนี้วะ หนึ่ง สอง สามสี่ อุ้ย อุ้ยไม่ใช่แค่สี่ชั้นแล้วหกเจ็ดชั้นเลย ครอบครัวใหญ่อะเนี่ย โอ้ยใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก อืม ขึ้นทางไหนวะ แป๊บนึงขึ้นทางไหนวะ ทุกคนใหญ่มาก หกเจ็ดเฮ้ย ใครคะ ใครคะ อืม คนเดียวค่ะคนเดียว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  อืม มีเสียงผู้หญิงหัวเราะ อุ้ย อุ้ยถ้าแบบว่าอุ้ยใหญ่มากอะบ้านอะ แป๊บหนึ่ง โอ้โห โคตรน่ากลัวโคตรไม่ชอบบ้านหลังใหญ่เลย อันนี้ไม่ใช่บ้านเจ้าสาวนะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นบ้านเจ้าสาวเจ้าสาวหรือเปล่ามันคล้ายๆแต่ไม่ใช่อันนี้ใหญ่กว่า หกเจ็ดชั้นน่ะ โอ้ยใหญ่มาก วันนี้มีมีไลฟ์ในเพจเออ คนเป็นผีอีกเพจหนึ่งนะคะที่เราไลฟ์เมื่อคืน ใครหาไม่เจอกดออกจากหน้าไลฟ์แล้วก็ บีใส่ไว้ที่หัวข้ออยู่ ตายยกบ้านใช่ค่ะเขาน่าจะไปเที่ยวกันแล้วรถตกเหว เสียชีวิต เฮ้ย ทำไมบ้านมันโป่งวะ เหมือนถูก อะไรไปหมดแล้วอะ เฮ้ย มัน เฮ้ยรถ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  เดี๋ยวจะเดินสำรวจแบบรวดเร็วเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะมีไลฟ์อีกเพจหนึ่งนะคะ อุ้ย อุ้ย นกนก ทำไมบ้านมันเปื่อยอ่ะ เหมือนมันสร้างไม่เสร็จอะ ทีมงานปักหมุดยัง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมีเสียง มีเสียง ใครคะ มีคนเปล่าคะ ไม่ได้มาสำรวจด้วย มีคนหรือเปล่าคะ เฮ้ยนกนก มีคนเปล่าคะ ใช่ค่ะเป็นบ้านเจ็ดเจ็ด ประมาณหกชั้นเจ็ดชั้นนะ อืม หกเจ็ดชั้น บ้านเลยอันนี้คือบ้านนะคะเป็นบ้าน ไม่ใช่ตึกไม่ใช่อะไรเป็นบ้านนะ ไม่กล้าขึ้น มีคนอยู่หรือเปล่าคะ ไม่น่ามีอ่ะสภาพอย่างเงี้ย อุ้ยบันได เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ แป๊บนึง ตรงนี้อะไรอ่ะ มันใหญ่เกิน โอ้ยกูน่ากลัวเลยนี่ นี่อะไร ใครคะ ไม่น้ำท่วมด้วย ใครเฮ้ย ใครวะใครใครกูดูก่อนว่ามีคนเปล่านี่ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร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  มีคนปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ร้องเก่งชิบหาย คนมะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีเสียงส้นสูงเลยว่ะ ทำไมได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงวะ คนเปล่า ถ้าคนบอกคนนะคะจะได้จะได้ไม่ยุ่ง จะมาร้องอย่างนี้มันไม่ใช่นะ จะมาร้องให้กลัวแบบนี้ไม่ใช่นะ คนเฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮ้ย หมา หมา อะไรวะ นี่แผ่น แผ่นอิฐอ่อน รู้ได้ไงวะ ใครพูดไม่รู้อะไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่หินอ่อนร่วงได้ไงอะ คนเปล่า มีหมู่บ้านแม่ง มีนี่ด้วยอ่ะ โหไม่กล้าเข้าเลยเฟ่ ใครอ่ะ เฮ้ยกูไม่เอาแล้วนะ คนปะเนี่ย พี่คนเปล่า เฮ้ยโอ้ยหมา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  หมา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  มีลิฟต์ด้วย แค่ บ้านมีลิฟต์ด้วย ช่องลิฟต์ช่องลิฟต์ โอ้ยตาย นิดนึงนะเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงไม่ได้เอาขากล้องมา โอ้ยลิฟต์ลิฟต์ เฮ้ย นี่ มีเสียงคนเดินใช่ได้ยินเหมือนกัน ตอนเนี้ยกำลังฟังอยู่ไม่รู้ว่ามันเสียงน้ำฝนหรือว่าเสียงอะไร เดี๋ยวบีหลังตอนเนี้ย หลังติดแล้ว ทุกคนฟังนะ เฮ้ย ใครเดินลงมา เฮ้ย แป๊บนึงพี่ คุณอยู่คนเดียวเฮ้ยสัตว์แป๊บนึง เฮ้ยทีมงาน คนมาวะไอ้เหี้ยเลยแป๊บนึง แม่ง เฮ้ยอะไรเล่า เฮ้ยแป๊บนึงคนมาวะทีมงานทีมงานทีมงานดูไลฟ์อยู่เปล่า ทีมงานดูไลฟ์อยู่เปล่า มันมีเสียงเสียงชั้นบนเนี่ย พี่ถ้าพี่ถ้าอุ้ย ถ้าพี่เป็นคนพี่บอกคนนะเพราะว่า หนูมาถ่ายรายการนะ เพราะตอนมาไม่ได้ไม่ได้สำรวจอะไรเลย บีไม่ได้สำรวจ บีลงจากรถบีก็เข้ามาเลย โลนี้บีไม่เคยมาด้วยโลนี้ไม่เคยมีใครมา ก็เลยไม่รู้ว่า ทำไมมีเสียงผู้หญิงวะ คนเหรอ มีคนเดินลงมา ใช่มันมีเสียงเมื่อกี้มัน อะไรวะ มีเสียงย่ำน้ำ มีเสียงย่ำน้ำ เฮ้ย ทีมงานดูไลฟ์อยู่ไหมอะ หลังติด แล้วมันนึง หลังติดแล้ว หลังติดแล้ว ไม่มันมีหน่อยเสียงเฮ้ย เฮ้ย แก้วแตก เฮ้ย แก้วแตกว่ะ พี่คนเปล่า ไอ้เหี้ยคนหรือผีวะไอ้สัสกูไม่แน่ใจแล้วตอนเนี้ย พี่พี่พี่คนหรือผีพี่พี่ดูไลฟ์อยู่เปล่าพี่ มีเสียงคนเดินลงบันไดลงมา แอบก่อนแอบแอบก่อน ทีมงานนึกไม่กล้าเดินออก ทีมงานเข้ามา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  ทีมงานเข้ามา ทีมงานเข้ามาปิดไฟฉายทีมงาน ทีมงาน ทีมงานเข้ามาเร็วเร็วทีมงาน ค่อยเดินมาเร็ว ทีทีมงานเร็ว เฮ้ย ทีมงานเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา ดูอะไร ดูอะไร พี่แอบพี่แอบอยู่ มันมีเสียงเดินลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาดิวะไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยมึงอยากเข้ามาไหมกูฟาดแม่งเลย อยู่นี่อยู่นี่เร็วๆเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาแอบตรงนี้ ไม่มีเสียงคนเดินลงมาเนี่ย เฮีย ไม่ได้วางมา ขาคนตรงไหนอะ ขาคนอะไรไม่มีมันมีแต่เสียงข้างบนน่ะ เขาไม่มีเสียงคนเดินลงมาเมื่อกี้
นี่ขึ้นมาเตียงสองอะ
ยังไม่ได้ขึ้นก็มันมีเสียงข้างบนน่ะ
ไอเดีย ไม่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 ในไลฟ์อะ
ไม่รู้ เห็นเหรอ
เห็นในไลฟ์
ขาอะไร
เห็นขาคนนึง
ขาตรงไหน
ใส่รองเท้าสีอะไรนะ
สีดำ เท้าผ้าใบสีดำ
เท้าผ้าใบสีดำ
ผมไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบ
ใส่รองเท้าแตะ
เห็นปะมันมีเสียงข้างบน
ใครครับเอ้ยใครถือขากล้องไว้วะ
เฮ้ยเสียงข้างบน ขึ้นไลฟ์เลยขึ้นไลฟ์เลย
ขึ้นไลฟ์เลยขึ้นไลฟ์เลย
เอ้าขึ้นขึ้นไลฟ์ไลฟ์เฮ้ยเนี่ยเนี่ยแม่งมีเสียงข้างบนเนี่ยแม่งแม่งเดินลงมาเมื่อกี้
จะได้ไปดูเลยพี่
น่ะน่ะมันมีเสียงพี่เสียงผู้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้บาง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 
ทุกคนบีไม่รู้นะว่าคนหรือเปล่าแต่บีอยู่เมื่อกี้ น่ะ เนี่ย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 เสียงแก้วแตก แต่แม่งไม่มีมันหาตัวไม่เจอไง พี่ คนหรือผีไว้สัส มีเสียงข้างบนเห็นไหมฟัง เห็นปะ ตรงบันไดอะตรงบันไดอะ ฟังฟัง ทุกคนตอนนี้กำลังไลฟ์ในเพจคนเป็นผี
เฮ้ยพี่มีใครอยู่บ้างพี่เดี๋ยวก่อนพี่ จะมันจะมันจะมันชัดเจนขนาดนี้มันไม่ใช่นะ
พี่พี่พี่มาดูตรงบันไดพี่มาดูตรงบันไดเปิดเปิดไลฟ์เลยเปิดไลฟ์ตรงบันไดเลย
เฮ้ยมันเดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อน
ประวัติมันมีแค่นี้ใช่ไหมเอาจริงๆประวัติมันมีแค่
ใช่ เขาขับรถตกเหวเขาขับรถตกเหวแต่เขาบอกว่าเขาอยู่มาก
ตกเหว เชี่ยขนลุกเลย เห็นหัวคนชะโงกข้างบนไหน
อ่ะกำลังขึ้นไลฟ์แล้ว
ตอนนี้กำลังไลฟ์นะเดี๋ยวให้ดูหน้านะ
ไลฟ์แล้ว
ปอยถือดิถือ ตอนนี้เอาไลฟ์ไลฟ์ดิ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว เอ้า กำลังเชื่อมต่อออกมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้กำลังไลฟ์แล้วนะคะ ไลฟ์แล้วนะคะไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วออกไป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  ขึ้นไลฟ์แล้วในเพจคนเป็นผีพิมพ์คนเป็นผีนะคะเดี๋ยวแชร์ ปักหมุดไว้ยัง
ปักหมุดไว้แล้วนั่นเอง
ที่ที่ปักหมุดเลยกำลังไลฟ์อยู่นะคะที่ปักหมุดเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูในนี้ก็ได้เข้าไปดูในในใน เอฟ ซี ก็ได้เดี๋ยวมีลูกเพจเดี๋ยวจะอนุมัติในเอฟซี
เนี่ยกำลังขึ้นไลฟ์อยู่เดี๋ยวบีออกแล้ว
กำลังขึ้นไลฟ์แล้วตอนนี้ไลฟ์แล้วตอนนี้ไลฟ์แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครชั่วโมงได้
ลงออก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 ไปให้หมดออกไปให้หมดออกไปให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องดูแล้วไปดูดูไปดูนู้น ออกไปให้หมด ไปดูนู้นค่ะไปดูนู้นไปดูนู้นยังไม่ออกกันอีก
มาตามมานี่เลยตามมานี่เลยทุกคนอุ้ย
คนเป็นผีพิมพ์ที่ที่น่ะเห็นปะ ที่ปักหมุดเลยที่ปักหมุดเลยพี่พี่จะออกแล้ว
โอเคเก้าสิบเก้าคนดูแล้วเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ
ไปแล้ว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  ไปนะไปนะบ๊ายบาย
เข้ามาแล้วกดไลค์กด